สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 17 มีนาคม 68 นะครับ สืบเนื่องมาจาก วันสิทธิผู้บริโภคสากลนะครับ ซึ่งผม ไม่มีเวลาขยายความนะครับ มาดูประเด็นที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับ คือการติดตั้งโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้านะครับ รัฐบาลไทยโดยเฉพาะชุดนี้นะครับ พยายามที่จะ เพิ่ม GDP ให้ได้เท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์ แต่ปรากฏว่าทุ่มเงินไปเป็นแสนล้านนะครับ หลายแสนล้านแจกลงไปแจกลงไป ก็สามารถเพิ่ม GDP ได้แค่ 0.7 0.3% เท่านั้น นะครับ คราวนี้ผมจะมาดู นะครับ เราสามารถเพิ่มได้ถึง 1% โดยการติดโซลาร์เซลล์โดยการใช้พลังงานแสงแดดไปแทนแก๊สธรรมชาติซึ่งเรานำเข้า นะครับ GDP นี่เขาวัดกันที่นำเข้ากับการผลิตการส่งออกพวกนี้ด้วยนะครับ เรามาดูข้อมูลในอดีตนี่คือการผลิตไฟฟ้าจากแก๊สธรรมชาติในช่วงเกือบ20 ปีที่ผ่านมานะครับ ค่าเฉลี่ยของโลกประเทศอื่นทั้งโลกเนี่ยเขาผลิตด้วยแก๊สเนี่ยนะ แค่ 22% นะครับ ของไทยเรานี่ซักเข้าไป 68% นะครับ ยาวมาแล้วนะครับ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์มาตลอด ในขณะที่ออสเตรเลียอยู่ล่างสุดเนี่ยเขาผลิตด้วยแก๊สเนี่ยเป็น 15% เขาเคยขึ้นไปเกือบ 20% แล้วลงมาเหลือ 15 แล้ว 15-16% แล้วเขาใช้อะไร นะครับ ในขณะที่เรานำโด่งเรื่องการใช้แก๊สซึ่งเป็นการนำเข้าจากต่างประเทศใช้ส่วนใหญ่นะครับ ปรากฏว่าออสเตรเลียเนี่ยเขาใช้แสงแดดครับ เห็นไหมตัวนี้ ออสเตรเลียนะครับ แสงแดด โซลาร์เซลล์เพิ่งเริ่ม เป็นมีผลทางการผลิตนี่นะ ประมาณ 10 ปีมานี่เองนะครับเขาเพิ่มมาจนกระทั่ง เขาผลิตจากโซล่านี้ได้ถึง 17% แล้วนะครับ ของไฟฟ้าที่เขาผลิตได้ แต่ขณะที่ทั่วโลก ก็ 5-6% ไทยเราอยู่ที่ 2.6 นะครับ 2.6 เคยมากกว่าค่าเฉลี่ยของโลก แต่ตอนนี้ก็ตกต่ำไป กว่าค่าเฉลี่ยของโลก แต่ไม่เพิ่มเลย เพราะไปมัวเมาอยู่กับการใช้แก๊ส ถ้าเขาพลิกนโยบายตรงนี้เรามาดูข้อมูลกันนะครับ GDP ไทยเนี่ยนะครับ มันประมาณ 18.5.6 ล้านล้านสองครั้งนะครับ บาทนะครับ ปีล่าสุดนี่นะ 67 แล้วเราเสียค่าไฟฟ้าไปเนี่ย 5% ของ GDP นะครับ 0.9 ล้านล้านบาทนะครับ ในจำนวนนี้เป็นค่าก๊าซผลิตไฟฟ้าที่ 0.3 นะครับ เกือบ 0.4 ล้านล้าน นะครับ 11% ของ GDP ก็คือ 0.18 ล้านล้านนั่นคือ นะครับ 0.18 ล้านล้านบาทนะครับ ก็คือ 180,000 ล้านบาทนั่นเองนะครับ มาดูนะฮะดูวิธีการผลิตไฟฟ้าดูจากออสเตรเลียเลยตัวอย่างเขาเนี่ยนะ นี่คือเป็นการผลิตรายวัน ค่าเฉลี่ยของวันที่ 10 ถึง 17 มีนาเนี่ยครับปีนี้นะครับรวมถึงวันนี้ด้วยนะครับ ก็ปรากฏว่าสีเหลืองๆนี่คือการผลิตไฟฟ้าจากแสงแดดครับเขาผลิตตอนกลางวัน นะครับตอนกลางวันพอแดดมาเนี่ยเริ่มตั้งแต่6 โมงเช้าก็ได้มาเรื่อย จนกระทั่งเกือบ ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ผลิตด้วย พอมีแดดเนี่ยนะสีเหลืองนะครับเขาก็ลดการผลิตจากแก๊สเนี่ยแก๊สตัวนี้นะครับ แก๊สตัวนี้นะครับ สีส้มๆสีน้ำตาลเนี่ยนะ ลดการผลิตจากแก๊สลงลดการผลิตจากถ่านหินลงนะครับ แล้วเอาแสงแดดมาแทนเอาลมมาแทนลมนี่คือสีเขียว นะครับลมคือสีเขียว เราจะเห็นว่าต้นทุนนี่ข้อมูลของเขานะครับ ต้นทุนในการผลิตจากโซล่าเนี่ยครับมันราคาครึ่งหนึ่งของแก๊สนั่นเองครับ ราคาครึ่งหนึ่งของแก๊สนะครับจากโซล่านะครับนะลมก็ทำนองเดียวกันแพงกว่าโซล่านิดหน่อยนะครับอันนี้ศูนย์ก็ประมาณ5 เซนต์นะครับ จากโซล่าใน5 เซนต์ต้นทุนนะครับ ต้นทุน5 เซนต์เพราะเชื้อเพลิงฟรีนะครับ เพราะมันถูกมากถูกกว่าพลังงานชนิดอื่น นะครับ แล้วมาดูการผลิตของออสเตรเลียนะครับ สีเหลืองๆเนี่ยนั้นนี่เป็นรายปีนะครับ สีเหลืองๆเนี่ยก็คือการผลิตจากโซล่าเพิ่มขึ้นเห็นไหมเหลืองน้อยเหลืองน้อยค่อนข้างเหลืองเยอะแถบความนี้ความสูงนี่ก็เป็นการเพิ่มปริมาณเขาสามารถผลิตจากโซล่า นะครับกับลมเนี่ยนะได้รวมกันเนี่ย70,000 ล้านหน่วยต่อปีนะครับ70,000 ล้านออสเตรเลียมีประชากร 26 ล้านคนเขาสามารถทำได้ถึงขนาดนี้นะครับคิดมูลค่าเนี่ยมหาศาลนะครับ นี่คือทางออกที่ยั่งยืน ไม่ทำให้โลกร้อน แล้วก็ประชาชนก็มีรายได้ลดรายจ่าย และก็เพิ่ม GDP ให้กับประเทศ เพราะเราไม่ต้องไปนำเข้า เรานำเข้าค่าแก๊สปีหนึ่งกี่เท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ นะครับนำเข้าค่าแก๊สเนี่ย ประมาณครึ่งหนึ่งของไอ้300,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ การวิธีการเพิ่ม GDP ได้โดยไม่ต้องทำอะไรมากๆเลยนะครับ เอาละครับ ขอบคุณมากเลยครับ